สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่ม กะลาคนอยากฟังเสียงละมุนแทบจองตั๋วไม่ทันจากเด็กที่ถูกหาว่าเพ้อเจ้อเพราะอยากเป็นนักร้องสู่การเดินทางเข้าปีที่ 23 ในฐานะศิลปินวันนี้หนุ่ม กะลาหรือณพสินแสงสุวรรณจะมาเล่าเรื่องราวที่เขาไม่เคยบอกใครไม่ว่าจะเป็นช่วงลำบากสุดในชีวิตการอดข้าวเพียงเพื่อนำตังไปซื้อเทปของศิลปินที่ชอบอัลบั้มแรกในชีวิตที่ไม่เคยแพร่ที่ไหนแรงบันดาลใจที่ช่วยให้ตัวเองไปต่อได้และชีวิตที่อยู่นอกกะลาของเขาในวันนี้เสียงแรกแห่งแรงบันดาลใจหนุ่ม กะลาเล่าว่าเสียงแรกในวัยเด็กของผมที่ผมรู้สึกว่ามันคือแรงบันดาลใจน่าจะเป็นเสียงป้าของผมร้องเพลงเพราะว่าคือตั้งแต่เด็กพ่อผมจะร้องเพลงตลอดเวลาเป็นคนแบบฮัมเพลงตลอดเวลาและเราเหมือนได้ยินเสียงนั้นซึมซับไปเองจนทำให้ผมร้องเพลงแรกในชีวิตตอนประมาณสัก2 ขวบครึ่งหรือ3 ขวบนี่แหละคือเพลงบัวลอยของน้าแอดคาราบาวเสียงฮัมเพลงของป๊าทำให้มีฝันอยากเป็นนักร้องหนุ่ม กะลาเล่าต่อว่าจุดที่อยากเป็นนักร้องจริงๆน่าจะตอนป.3 ตอนที่พี่ติ๊กชิโร่ออกเทปแรกโชชัยโยแล้วฟังเพลงเขาแล้วรู้สึกว่าอยากเป็นนักร้องจำได้ว่าตอนนั้นพี่ชายเอาเทปมาเทปของพี่ติ๊กเอาก็มานอนดูแล้วพูดว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้ทำไมแต่งเพลงเองหมดเลยเรารู้สึกว่าพี่ชายพูดชมนักร้องคนนี้แล้วเราก็รู้สึกเกิดแรงบันดาลใจก็เลยแบบว่าลองเอาเพลงของพี่ติ๊กชิโร่มาแปลงเป็นเนื้อของเราเป็นเพลงแปลงแบบเด็กๆก่อนอันนั้นคือจุดเริ่มต้นแล้วหลังจากนั้นความฝันมันก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆโดยการที่เริ่มทำปกเทปแต่งเพลงของตัวเองถามว่านับจากวันแรกจนถึงวันนี้ดนตรีเปลี่ยนคุณไปในทิศทางไหนเจ้าตัวกล่าวว่าผมว่าจริงๆแล้วดนตรีไม่ได้เปลี่ยนอะไรผมไปผมยังเป็นคนเดิมแบบนอบน้อมดูเป็นคนแอบไม่ค่อยมีความมั่นใจเหมือนเดิมแต่อย่างหนึ่งที่เปลี่ยนไปคือผมเข้าใจตัวเองมากขึ้นเข้าใจสายงานอาชีพตัวเองมากขึ้นว่าเราต้องทำตัวอย่างไรวันนั้นพอเหมือนเราเป็นเด็กใช้อารมณ์นำทำอะไรทุกเรื่องก็จะมีความเป็นศิลปินสูงต้องแบบนี้อย่างนี้ไม่ได้พอวันนี้คำว่าไม่ได้ของเราต้องดูไปที่คนอื่นด้วยว่าเดือดร้อนไหมเตรียมงานไว้หรือยังผมว่ามันมีเหตุและผลเยอะขึ้นค่าเหนื่อยในการได้ฟังเพลงสดราคาเริ่มต้น 195,000 บาทบางทีก็เปิดจองไม่กี่นาทีก็เต็มแล้วยอมรับเลยจริงๆว่าเขาคนนี้หนุ่ม กะลาฮอตมากจนมีคนอยากฟังเสียงละมุนของเขามากมายท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก eNews24 TV ขอบคุณครับ